และนี่ก็เป็นด้านหลังของบ้านนะครับ ที่พ่อโตและก็ครอบครัวของพ่อใบฟ้าได้อาศัยอยู่ในที่นี้นะครับ เป็นเวลา1 ปีกว่าๆครับ ก็เลยอยากจะถ่ายให้ดูนะครับว่าการเป็นอยู่เป็นยังไงนะครับสำหรับบ้านหลังนี้ สบายดี สวัสดีครับ เปิดหัวคลิปอย่างนี้นะครับ ด้วยการปิ้งไส้กรอกไส้อั่วนะครับ ที่พวกเราได้ขายในตอนเช้าทุกๆเช้านะครับ ก็จะมีการขายไส้กรอกไส้อั่วเป็นอาหารนะครับ ที่ขายกับคนภายในหมู่บ้านนี่แหละครับ ด้วยราคาย่อมเยานะครับ แต่รสชาติไม่ต้องพูดถึงนะครับ ความอร่อยหรือว่าฝีมือของแม่บี้อยู่แล้วนะครับสำหรับคลิปนี้พ่อบัวฟ้าจะมาถ่ายชีวิตการเป็นอยู่นะครับ เกี่ยวกับบ้านหลังนี้นะครับ ที่เรามาพักอาศัยอยู่ในเกือบระยะประมาณ1 ปีกว่าๆนะครับนี่ครับ หลังจากที่เราได้ย้ายขนข้าวขนของนะจากบ้านหลังเดิมที่ได้ทำการรื้อถอนแล้วก็ปลูกสร้างใหม่นะครับ ก็ได้ไปอยู่ที่บ้านหลังดังกล่าวนี้นะครับ ตอนนี้ก็นี่ครับ นี่ก็คือภาพบรรยากาศตอนที่พวกเราย้ายของนะครับ นี่ก็มีหลายคนมาช่วยนะครับไม่ว่าจะเป็นน้องโก้นะครับน้องโก้เดี๋ยวนี้ก็ไปนั่นแหละไปศึกษาต่ออยู่ต่างประเทศนู่นนะครับ นี่ก็เป็นข้าวของที่เราได้ขนย้ายนะครับ จากบ้านหลังเดิมนี่ บ้านหลังนี้ก็เป็นเพียงภาพความทรงจำดีๆนะครับนี่ครับ แล้วเราก็ได้ย้ายมาอยู่ในบ้านหลังนี้นะครับ ตอนนี้ก็เกือบว่าปี1 ปีกับอีก 2-3 เดือนได้นะครับ ประมาณ 15-16 เดือนได้แล้วครับ
วันนี้
เพราะว่าบ้านหลังนี้ก็ได้สร้างความสุขความอบอุ่นนะครับ ภายในบ้านหลังนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นการทำอาหารทำกับข้าว กินข้าวร่วมกันนะครับล้อมวงกินข้าวต่างๆที่แสนจะอบอุ่นนะครับ ตัวนี้นี่ครับ นี่ก็เป็นอีกคลิปเก่าคลิปหนึ่งนะครับ ที่อยากจะมาเล่าต่อสู่กันฟังนะครับ ว่าบ้านหลังนี้มันเราอยู่กันยังไงนะครับ กินอยู่กันยังไง ส่วนมากก็จะอยู่กันอย่างนี้นะครับ นี่ครับ นี่ก็คือภาพเต็มๆของบ้านนะครับ เป็นบ้านไม้ครึ่งปูนครึ่งไม้นะครับ นี่ก็เป็นด้านหลังของบ้านที่พ่อโตแล้วก็ครอบครัวของพ่อฟ้านะครับ ที่มาอยู่อาศัยในบ้านหลังนี้นะครับว่าบ้านหลังนี้ก็เป็นบ้านของญาตินะครับ เป็นญาติของคุณตาครับ ของคุณตาของ พ่อของพ่อโตนะครับ ก็เป็นญาติกันแล้วบ้านหลังนี้ก็ไม่มีคนอยู่อาศัยแล้วก็เขาก็บอกให้มาอยู่นะครับ ส่วนมากเราจะอยู่แค่ชั้นล่างนะครับ ชั้นบน ไม่สามารถจะขึ้นไปได้หรอกนะครับ เพราะว่าพื้นมัน ไม้ค่อนข้างจะเก่า นะ ค่อนข้างจะเก่าแล้วกลัวขึ้นไปแล้วมันจะหักนะครับ ก็เลยเรา ก็อยู่แค่ด้านล่างนะครับ เมื่อก่อนก็ถนนยังไม่เป็นคอนกรีตนะหากใครจำได้นะ ยังเป็น พื้นดินแล้วก็มีหญ้ารกรุงรังเลย แต่ตอนนี้ก็เขาทำถนนใหม่แล้ว ปูคอนกรีตสบายแล้วเนาะ ตอนนี้ก็ นี่เป็นด้านหน้านะครับ เป็นอย่างนี้นะ ก็แล้วก็จะขายของอยู่จุดนี้ครับทุกๆเช้านี่จุดนี้ก็เป็นจุดที่เราทำอาหารทำคลิปต่างๆนั่นแหละ ก็ด้านในนะครับ นี่ก็เป็นอีกจุดหนึ่งนะครับ นี่ตอนนี้แม่ฟ้าก็กำลังทำอาหารอยู่เลย นี่ทำอะไร ผัดผักนะ ตอนนี้ นี่ครับบรรยากาศภายในบ้าน ก็หากว่ามีฝนตกนี่ครับ หากว่ามีฝนตกก็อย่างนี้เลย ต้องเอาภาชนะ มารองน้ำนะครับ เพราะว่า หลังคามันรั่วนะครับ มันเก่ามากแล้วนี่ จุดนี้ถือว่า น้ำรั่วลง นี่จากสังกะสีเก่าๆนะครับ ยังดีแต่ว่าที่มันไม่รั่วอยู่ที่ ตรงที่นอนนะครับ จะรั่วอยู่ทางด้านทางเข้า ก็ต้องเอาภาชนะมารองอย่างนี้นะ นี่ครับ จุดนี้ก็ จุดที่ฝนรั่วต่างๆนะครับ วันนี้ ได้เห็ดเผาะมาด้วย ราคานี่ค่อนข้างจะสูงนะครับ เดี๋ยวนี้ ไปครับไปดู ว่า สถานที่ต่างๆเป็นยังไงนะครับ นี่หลังคาบ้านนะครับ ถ้าฝนแรงมากก็ถือว่านี่ จุดนี้ถือว่าน้ำเข้าเต็มเลยนะครับ จุดนี้ ชั้นสองส่วนมากเราจะไม่อยู่นะ แค่ไว้ของ นะครับ ตรงนี้ก็เป็น ห้องน้ำนะครับ เป็นห้องน้ำห้องเดียว นะ นี่ครับ จะให้ดูทุกซอกทุกมุมเลยนะ วันนี้ นี่ที่ทำครัวด้านในก็แค่นี้นะครับ หากว่าฝนตกมากก็ค่อนข้างเปียกทั้งหมดแหละ น้ำจะกระเด็นเข้านะครับ มาดูในบ้านกันบ้างนะครับ นี่ครับ ในบ้านก็มีแค่นี้นะครับนี่จุดนี้ก็เป็นจุดที่ตอนนั้นเราไลฟ์สดขายผ้าซิ่นต่างๆนะครับผ้าซิ่น ก็นี่ครับ ภายในผ้าม่านผ้ากั้งนี่ก็เป็นชั้นสองบันไดขึ้น แต่ว่าเอาของปิดไว้หมดแล้วนะครับ มันขึ้นไม่ได้ ตัวนี้ก็เป็นห้องของพ่อโตแม่บี้แล้วก็น้องบอยนะครับ จะนอนอย่างนี้นะครับ นี่ครับ จะไม่มีห้องกั้นอะไรเลย มีแค่ผ้าม่านบังไว้ครับ จะนอนรวมกันอย่างนี้นะครับ ช่วงนี้ ก็ส่วนด้านนี้ก็เป็นห้องของพ่อฟ้าแล้วก็แม่หนิงน้องฟ้านะครับ เป็นห้องเล็กๆนี่ก็เลยอยากจะถ่ายให้ดูนะครับ เพราะว่าหลายๆคนว่าถามหาว่าพ่อโตไปไหนทำอะไรอยู่นะครับ ตอนนี้ก็อยู่อย่างนี้แหละครับ อยู่ตรงนี้แหละ ที่อาศัยอยู่นี้น้องเขาก็ช่วงนี้ก็จะไปพูดเรื่องเกี่ยวกับการทำบ้านนะครับ และนี่ก็เป็นบรรยากาศนะครับ ที่พ่อฟ้าได้ถ่ายมาให้ดูนะครับ เกี่ยวกับบ้านที่เราอยู่ 1 ปีกว่าๆสำหรับบ้านหลังนี้นะครับ นี่ครับและนี่ก็เป็นเจ้าหำน้อยนะครับ ที่อยู่กับพวกเราในบ้านหลังนี้เหมือนกันนะครับ ในระยะ 1 ปีกว่าที่ผ่านมานะครับ อ้วนขึ้นนะครับสำหรับเจ้าหำน้อยนี่เนี่ยครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็อยากจะถ่ายเก็บไว้นะครับ เกี่ยวกับบ้านหลังดังกล่าวนี้ เพราะว่าหากในอนาคตต่อไปเราก็ไม่รู้ว่าจะได้มีภาพอย่างนี้เก็บไว้ไหมนะครับ เพราะว่าบ้านหลังกล่าวหลังนี้นะครับ หากว่าเราย้ายออกไปนะครับเจ้าของอาจจะมีการรื้อถอนก็เป็นได้นะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้พ่อไฟฟ้าก็ต้องขอขอบคุณนะครับ ทุกท่านที่เข้ามารับชมตั้งแต่ต้นจนถึงตอนจบนะครับ ขออวยพรชัยให้ทุกคนจงมีความสุขสุขภาพแข็งแรงนะครับ อย่าเจ็บอย่าจน แล้วพบกันในคลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณมากๆครับ บ๊ายบาย